สวัสดีนักลงทุนมือใหม่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่นักลงทุนมือใหม่สาย VI วันนี้ขอนำเสนอ QQQI ETF ปันผลโหดโหดอีกหนึ่งตัวเมื่อพร้อมแล้วก็ไปฟังเนื้อหาเบื้องต้นกันเลย NASDAQ 100 High Income ETF QQQI เป็นกองทุน ETF ที่ออกแบบมาเพื่อให้นักลงทุนได้รับรายได้ประจำผ่านการจ่ายปันผลรายเดือน พร้อมกับการมีส่วนร่วมในศักยภาพการเติบโตของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในดัชนี NASDAQ 100 QQQI คืออะไร QQQI เป็นกองทุนที่บริหารโดย NEOS Investment ซึ่งใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบ Cover Call โดยการถือหุ้นในดัชนี NASDAQ 100 และขายออปชันเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมจากเบี้ยประกันออปชัน กลยุทธ์นี้ช่วยเพิ่มรายได้จากการลงทุนและลดความผันผวนของพอร์ตโฟลิโอ ปันผลและผลตอบแทน อัตราท่านผลตอบแทนจากปันผล Dividend Yield ประมาณ 14.5%ถึง 15.9%ต่อปี การจ่ายปันผล รายเดือนโดยล่าสุดจ่าย 0.637 ต่อหน่วยในเดือนพฤษภาคม 2025 อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 12 เดือนประมาณ 13.2%ซึ่งสูงกว่าดัชนีอ้างอิงอย่าง CBOE S และ P500 Buy Index ที่ให้ผลตอบแทน 9.5%ในช่วงเวลาเดียวกัน แนวโน้มระยะยาวและความน่าสนใจ QQQI มีจุดเด่นที่การจ่ายปันผลสูงและสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ประจำจากการลงทุน อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรพิจารณาความเสี่ยงที่อาจเกิดจากความผันผวนของตลาดหุ้นเทคโนโลยีและกลยุทธ์การใช้ออปชันที่อาจจำกัดการเติบโตของราคาหน่วยลงทุนในช่วงตลาดขาขึ้น ราคาที่น่าซื้อที่สุด ราคาปัจจุบันของ QQQI อยู่ที่ประมาณ 50.59 โดยมีช่วงราคาต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์ที่ 41.17 และสูงสุดที่ 54 ดอลลาร์ 47 เซนต์หากพิจารณาจากประวัติราคาการเข้าซื้อในช่วงที่ราคาต่ำกว่า 45 อาจเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการผลตอบแทนจากปันผลสูง สรุป QQQI เป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหารายได้ประจำจากปันผลสูงและมีความเชื่อมั่นในหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามควรพิจารณาความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดและกลยุทธ์การลงทุนที่อาจจำกองรับเจ้าส่วนการเติบโตของราคาหน่วยลงทุน และสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปและเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปโดวนะจอระ